สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-10 กุมภาพันธ์ 2569 สิ่งนี้นะคะจะให้โชคให้ลาภแก่ท่านคืออะไรสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะเอาละเรามาฟังกันได้เลยนะคะว่าช่วงนี้โชคชะตาการงานการเงินความรักของท่านเป็นยังไงบ้างสิ่งที่จะให้โชคให้ลาภคืออะไรนะคะอันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อน ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามช่วงนี้อยากจะท่านใจเย็นๆนิดนึงเพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหัวร้อนใช้คำว่าหัวร้อนได้เลยนะท่านเป็นคนที่นิ่งแหละแต่เวลาที่อารมณ์ร้อนนี่ก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ค่อยจะได้พร้อมที่จะปะทะหุนหันพลันแล่นฉะนั้นท่านจะต้องมีสติใจเย็นๆระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างและก็แปลกนะช่วงนี้มักจะมีคนขัดแข้งขัดขามีคนคอยขัดขวางเวลาที่ท่านนำเสนออะไรไปก็ตามมันจะมีคนแย้งท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะอย่ามีปากเสียงแนะนำนะคะถ้า จะนำเสนอโปรเจกต์ขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจะ คือพยายามอย่าแสดงความคิดเห็น นำเสนอเวลาที่มีการประชุมแต่หากท่านอยากจะขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นำเสนอโปรเจกต์ให้ท่านใช้วิธีเข้าพบผู้ใหญ่ แบบตัวต่อตัวเวลาที่มีคนเยอะๆนิ่งๆไว้นะคะเก็บข้อมูลจะดีที่สุดค่ะพูดให้น้อยทำงานให้มากในช่วงนี้นะคะระวังให้มากๆคือระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างทีนี้ข่าวดีนะคะช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยอาจจะเป็นทั้งเดินทางด้วยตัวเองเดินทางที่ก็คือว่าเดินทางแบบผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ติดต่อคนอื่นผ่านโลกโซเชียลออนไลน์และมักจะได้รับโอกาสดีๆจากการติดต่อการเดินทางการยื่นหนังสือเอกสารสัญญาต่างๆจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่ามีอาชีพส่วนตัวช่วงนี้สิ่งที่ท่านทำค่อนข้างที่จะลื่นไหลไม่ค่อยมีปัญหามาก และท่านเป็นคนที่เก่งด้านการวางแผนการทำงานท่านจะได้รับความนิยมคือจะมีคนชื่นชม มีคนให้โอกาสมีคนพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆงานจะทำให้ท่าน โด่งดังมีชื่อเสียงได้รับข่าวดีนะคะการติดต่อสื่อสารก็มักจะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้นะคะสิ่งที่โดดเด่นของท่านอีกสำหรับชาวราศีพิจิกอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าท่านเป็นคนที่ความคิดค่อนข้างที่จะลื่นไหลคิดอะไรได้ไวไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นที่ผ่านมาคิดอะไรไม่ค่อยออกตื้อๆตันๆนะคะไม่เก็ตสักทีมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างมาทำให้ท่านขัดขัดข้องข้องค้างค้างคาคาคิดไม่ได้คิดไม่ออกทั้งๆเหมือนเส้นผมบางภูเขาแต่ช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะคิดเรื่องอะไรก็ตามจะง่ายขึ้นลื่นไหลมากขึ้นส่งผลให้การทำงานของท่านค่อนข้างที่จะดีนะคะงานลื่นไหลท่านจะสบายใจในเรื่องของการทำงานพอสมควรถึงท่านจะทำงานประจำนะคะงานยุ่งงานเยอะแต่ท่านจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงานเพราะงานไม่ค่อยมีปัญหาแต่ระวังจะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานก็พอ ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะปากมีเสน่ห์ด้วยนะคะและต่อมาช่วงนี้นะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกท่านจะมีโชคมีลาภและข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะมีดวงได้เงินพิเศษมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตบางท่านได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบงงๆมีดวงได้เงินแบบที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เป็นผู้ที่หาเงินเก่งหมุนเงินคล่องและบ้าน รถหรือว่า สิ่งของนะคะราคาแพงๆจะนำข่าวดีมาให้สำหรับท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะยื่นเอกสารขอกู้ ยืมเงินกับสถาบันการเงินอยากจะทำธุรกรรมเรื่องสำคัญสำคัญทำได้เลยนะคะท่านจะทำสำเร็จกำลังรุ้นหรือว่ารอคอยข่าวเรื่องเงินเงินทองทองจะได้รับข่าวดีค่ะมีดวงได้เงินพิเศษ ช่วงนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะลื่นไหล นะคะที่สำคัญบางท่านนี่ได้เงินเยอะด้วยท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องวาจาโดดเด่นพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ขายของเก่งได้ออเดอร์เพิ่มและจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้นด้วยฉะนั้นแนะนำนะคะในช่วงนี้พยายาม มองหาไอเดียใหม่ๆมาช่วยกระตุ้นยอดขายเพราะเป็นช่วงจังหวะที่ท่านนะคะไอเดียดีเป็นคนที่เก่งในเรื่องการใช้คำพูดมีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดพูดเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จลุยให้เต็มที่ถามว่ามีดวงได้ลาภลอยไหมก็พอมีลุ้นนะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะเพราะว่าโชคลาภของท่านจะมาจากหลากหลายช่องทางต้องขอเรียนตามตรงและโชคลาภส่วนหนึ่งจะมาจากตัวท่านด้วยลงมือทำแล้วสำเร็จนั่นเองค่ะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการเงินถือว่าดีขึ้นหมุนเงินคล่องขึ้นนะคะที่ผ่านมาหมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักแต่ช่วงนี้นะคะนอกจากท่านมีดวงได้เงินพิเศษแล้วท่านยังมีคนคอยให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่แม้แต่คนในครอบครัวก็จะให้การช่วยเหลือท่านดีแต่ก็ระวังจะมีเรื่อง มีปากเสียงกับใครบางคนเรื่องเงินเงินทองทองก็แล้วกัน ค่าใช้จ่ายช่วงนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านรถคนในครอบครัวจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากรถและบ้าน ทรัพย์สินราคาแพงหรือบางท่านถ้าตั้งใจที่จะขายอะไรก็ตามจะสำเร็จซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้านแบบปุบปับฉับพลันมันจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะเก่งด้านการหมุนเงินท่านมีดวงได้เงินพิเศษด้วยนะช่วงนี้เงินพิเศษนะคะไม่ใช่เงินเดือน ไม่ใช่เงินประจำเป็นเงินที่เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากรายรับประจำนั่นเองค่ะ ถ้าท่าน กำลังเล็งเอาไว้ว่าอยากจะได้เงินจากตรงไหนอยากจะหาเงินจากตรงไหน ทำให้เต็มที่ไม่เกินความสามารถของท่านท่านจะได้เงินนั้นมาแน่นอนนะคะ ยินดีด้วยนะชาวราศีพิจิกช่วงนี้การเงินเด่นมากมีโชคลาภจากการเดินทางมีโชคลาภจากการพูดคุยและท่านจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอมานานจะได้ติดต่อพูดคุยกับคนใหม่ๆนะคะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่หรือบางท่านในช่วงนี้นะคะจะได้เดินทางทำบุญ ได้พบปะเพื่อนฝูงในวันหยุดคือกินเลี้ยงสังสรรค์ค่อนข้างที่จะมีความสุขอะชาวราศีพิจิกช่วงนี้ไม่ค่อยมีเรื่องอึดอัดใจนะคะแต่ให้ระวังในสิ่งที่เตือนก็พอทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะความรักสำหรับชาวราศีพิจิกคนโสดช่วงนี้มีความสุขนะงานก็ไปได้ดีเงินก็มีกินมีใช้นะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ช่วงนี้ เป็นช่วงจังหวะที่ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นภายในครอบครัวแต่ว่าระวังจะมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันฉะนั้นก็อย่าถือสาหาความ หรือไม่ก็ พยายาม ไปตามน้ำคู่ครองพูดอะไรถ้าเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรก็ ไปตามเขานะคะเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำพยายามอย่าไปขัดไม่งั้นแล้วเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่สรุปนะคะชาวราศีพิจิก 1-10 กุมภาพันธ์นี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะอยากจะทำอะไรทำเลยในช่วงนี้แต่ให้ระมัดระวังให้มากๆคือสิ่งที่เตือนนะคะขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ